เหรียญเก่าเหรียญใหม่มีหมด
จะหาตลับนี้ไม่ตลับ
เนี่ยผมขายอยู่ในบริเวณ
ใช่ข้างนอก
ล้างได้ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ล้างได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำนะ ถ้าเป็นเหรียญเงินเปล่าๆอ่ะสามารถจุ่มน้ำยาล้างเงินได้เลย
นี่รวยเป็นล้านแท้ทำเนื้ออะไรทอง ไปหาร้านนี่ของพ่อก่อนเนอะ
คุณพี่สอบถามได้นะคะถามได้จ้า อยากได้ที่ไหนถามเลยค่ะคุณพี่
เป็นเหล็กใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างสีชมพูเหรอค่ะถ้าเป็นคู่500 100
นี่ไงร้านนี้องค์700,000
นี่ นี่ขายลอตเตอรี่เหรอวันนี้ โอ้โหหมดแล้ว นี่ขายตลับวะ ตลับทองตลับ
กรกฎาคม60ค่ะเดือนที่แล้วเพิ่งครบรอบ5 ปี
นี่เลยเนี่ย
นี่
ร้านนี้
ใช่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 
ใช่ไหม
น่าน
นี่อยู่ที่พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทักทายไม่มาอีกแล้วเอาเก้าอี้นั่งก่อน พี่ตลับนี้